สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการล้างเกลียวนะครับเกลียวมันฝืดนะครับเบอร์สิบสี่ นี่ครับตัวตาบเกลียว เบอร์สิบสี่ก็สิบคูณหนึ่งสองห้านะครับ เป็นเบอร์สิบคูณหนึ่งสองห้าเกลียวมันฝืด มันปีนเกลียวมาครับ เราก็จะทำการล้างเกลียวกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการใช้ ได้ดีเผื่อมีเนียมันติดออกมากับเกลียวเกลียวฝืด เราก็ล้างเป็นที่เรียบร้อย มาดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้ดีไหมเวลาเราล้างเสร็จมาแล้ว ก่อนหน้านี้เอาน็อตเบอร์สิบสี่หมุนเข้าไปหมุนไม่เข้าเลยนะครับตัวเมียหมุนเข้าไปหมุนไม่เข้าเลย เอาเลยเราได้ล้างเสร็จแล้วเราก็จะคลายออกมาครับทีนี้ ก็ มีติดร้านไว้บ้างครับนิดนึงครับ เป็นการ เราจะต้องไม่ต้องเบิกน็อตใหม่ กรณีเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำน็อตตัวเมียเบอร์สิบสี่มาขันดูนะครับ ว่ามันจะขันดีไหมจะฝืดไหมนะครับเราก็มาลุ้นๆพร้อมกันเลยนะครับ อ้าวหมุนเข้าได้เลยครับ ดูครับ นี่นะครับ สบายสบายเลยครับ การล้างเกลียวก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับโอเคครับ เบอร์สิบสี่นะครับเกลียวน็อตเบอร์สิบสี่น็อตเบอร์สิบสี่อยู่ตรงไหนก็อยู่ประมาณ เป็นของรถมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ประมาณ พวกสเตย์พักเท้าข้างอะครับ พักท่อครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับน็อตเบอร์สิบสี่ส่วนมากมันจะเสีย ก็ได้เราก็ได้ทำการล้างเกลียว มีทั้ง เกลียวล้างตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับเผื่อช่าง ใหม่ๆอยากจะใช้นะครับโอเคครับ